ตอนนี้เรา on the way to เอ่อ จะไปดูหนังเออ เดี๋ยวเด็กๆรอเราที่ในเมืองแล้วนะ วันนี้มีเจมส์ไอซ์แล้วก็ออย แล้วก็มีกีตาร์เดี๋ยวจะไปดู Spider-Man กันนะคะ Spider-Man No Way Home วันที่เราหยุดแล้วก็เรามีแผนจะไปเที่ยวเนี่ย มันชอบเป็นอย่างนี้แหละ โอเค เจอกันในเมือง เปียกหมดเลย คือฉันต้องขับขาจริง หิมะตกหนักมาก ไว้เราไปเจอกันในเมือง เลยเนาะตอนนี้ ถึงแล้ว ดูเขาประดับไฟดิ สวยอ่ะ นี่ทุกคน แล้วก็แบบเปียกเป็นเม็ดฝุ่นเลย นี่ตัวอะไรวะหมาป่า คิดว่านะ ตรงไฟไฟนั้นเป็นลานสเก็ตไง เขาทำแบบไม่รู้ว่าเขาให้เล่นฟรีหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะฟรี เพราะว่าไม่เห็นมีคนเฝ้าประตูอะไร หรือหรือว่าแบบ จ่ายก็ไม่รู้เหมือนกัน ดูน้อง อุ้ยน้องล้ม เป็นน้ำแข็งอะแต่ว่าหิมะตกใส่แล้ว ตอนนี้ประมาณห้าโมงเนาะมืดละ นี่ไงเขาบอกให้เล่นฟรี แต่ว่าเราต้องหารองเท้ามาเอง ไม่ค่อยมีคนเลยอะเงียบเหงา เงียบเหงาเกิน ต้นคริสต์มาสสูงเท่าตึกเลยโอ้ สวยเนาะ เดี๋ยวเราเดินไปหาพวกนั้นก่อน ตอนนี้คือเปียกมาก เปียกไม่เปียกดูถนนก่อน ดำปิดปีเลย ทุกคนจะเห็นมันแบบมัวๆใช่ไหมมันแบบ เป็นเหมือน อะไรนะหมอก ตรงนี้ทางจักรยาน ดูจักรยานคันนี้ดิ เงียบดูร้านอาหารสิ เงียบมาก นกบิน ไปไหนกันไม่รู้ เอาไปค่ะ
ใครบอกกีตาร์ไม่ถ่าย vlog เห็นถือกล้องมาตั้งไกลแก๊กแก๊กไปเลย
ดู <laughs> ได้พับได้พับขากางเกงอะ เปียกอะฝนอะไรไม่รู้ ไอ้อะ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ถ่ายได้ไหม นะกูเดินไปซื้อบุหรี่รอได้ไหมเนี่ย ว่าไอจะออกมา แต่แม่กูถือไม้ตลอดทั้งคืน แทนที่กูคนเมาจะถือไม้แต่แม่กูไม่ได้ดื่มอะไรแต่ถือไม้ทั้งคืน
เข้าไหนวะ
เมาดิบซ้าย
โอ้ คนเยอะอยู่เด้ หาว่าคนเยอะอยู่เด้ ไม่เหมือนตอนนั้นที่เรามาดู Conjuring ไม่มีคนเลย
มีหนังผีอะไรให้ดูอีกปะ
ไปดูหนังผีกูหน้าโทรมจริงเลยวะเนี่ย
ดู เอ้า แต่งหน้าไง
แล้วกูเพิ่งเลิกงานเนี่ยนะ
หนูก็เพิ่งเลิกงาน
ดูคนเยอะแถวแถวยาวมาก
ตามันขับรถกูดับยังวะ
นานแล้วนะที่เราไม่ได้มาลงหนัง ตั้งแต่ Conjuring ใช่ไหมไอ้
ก็เขาจะได้ เอ้ยเราไม่มาดู
ซัมเมอร์ปะ ประมาณเดือนกรกฎา
เราไม่ได้ไม่ได้มาดู Fast เลยนะพี่ตา
พี่ยังไม่ได้มา
เราก็ไม่ได้มา กูดู เอ้ยหรือเรากูดูในคอม
โอ้ย หมายถึงมาลงหนัง
แปะแปะแบนลิขสิทธิ์ ก็คนมันอยากดูอ่ะ
อืม ไอ้กว่าจะเข้ามาได้ เกือบตาย ต้องแบบ ลำบากอ่ะ
อืม
เอาเอาให้ด้วยอันนึงเอาอันใหญ่
ว่า ว่ากูจะไม่กินแล้วนะ มึงนี่โลภมากจริงเลย
สองชั่วโมงครึ่งเลยนะมึง
เอ้า ปิด
ไม่มีน้ำแข็งเหรอ
เลยนะ
เออ งั้นเอาเป็นขวดดีกว่า เจมเอาอะไรอ่ะ
เอาอะโลเวล่า ขวามือสุดตู้ที่สอง สีเขียว
สีเขียวเหรอ คนเยอะมากอ่ะ คือตอนนี้หนังน่าจะเริ่มแล้ว แก้วอะไรอะ ทำไมหน้าเป็นสีดำอะ <laughs> ไม่อยากได้อะ
อยากได้ก็ซื้อเท่าไหร่
หยิบไป
เจ็ดสิบเก้า
แต่กูไม่จ่ายนะ
เออ หยิบให้หน่อยดี
อ่ะอันหนึ่ง มึงก็มึงก็ พี่เต้าให้หยิบให้หน่อย
ถือให้พี่ต้าหน่อย
ไม่มีหลอดเหรอ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่มีหลอด ไม่เป็นไรค่ะ
หลอดนู่น
ไม่เอา
หลอดพลาสติกอะ
ไม่ได้กินอ่ะ
ลงไปเลย หนังน่าจะเล่นแล้ว <laughs> น่าจะโฆษณาจบแล้ว
Spider-Man No Way Home
เราก็ลงไปก่อนนี่ไง พวกนั้นเข้าเราไม่ใช่หรอ
อืม
ซาลองอะไรวะ
ตายแล้วพากูเอารูปเดียวมึงบ่เบิ่งซาลองเลย
<laughs> ลืม
เบิ่งหนังแนวไหนเนี่ย พากูมาหาดูหน้างานอีกแล้ว
เดี๋ยวกูเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บ
ต้องหนูไปกันเนาะไอ้รูปผู้หญิง
น้ำใครอะ น้ำเจมอันนั้น
น้ำจิ้มอันนี้แต่
ทำไมเราดูวุ่นวายกันจังเลย
เออ
เอาไอไม่ได้ซื้อไอของกินเหรอ
กระเป๋ากูว่างนะ
อ๋อ
แต่ มีกระป๋องเปล่าเรดบูลอยู่ข้างใน กูไม่รู้ว่ามันมีน้ำเหลือหรือเปล่าแต่
แก้วมึงเก็บไปแล้วใช่ปะ
นี่ไง
เออ
ไป
ไป let's go
แก้วแก้วพี่นี่แก้วกูแก้วมัน
ใครมีมือเปิดประตูให้หน่อยดิ
เนี่ยแต่ละคน
เปิดก็ได้
โอ้มันเริ่มแล้วอ่ะ
มันโฆษณาอยู่
ไม่เริ่มหนังโง่ มีขนมหมดแล้วเนี่ย
คนเยอะมาก เต็มโรงเลยไม่อยากเชื่อ เดี๋ยวเจอกันหลังหนังจบนะจ๊ะ แชมตอนนี้มาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน ก็ จะมาคุยไม่ได้ spoil หรอกแต่ว่าจะมาแบบว่าบอกความรู้สึกหลังดู Spider-Man No Way Home นิดนึง ก็สนุกนะสำหรับเราก็มีทุกอารมณ์ ตลกเศร้า ตื่นเต้นหักมุมอะไรอย่างเงี้ย ก็ใครยังไม่ดูควรไปดู แต่คลิปนี้ออกก็น่าจะก็น่าจะนานอยู่หรอกกว่าจะออกเนี่ยเออวันนี้ก็ไปดูกันสี่คน ตอนแรกอะตอนจองอะตอนที่เราจองก็คือเมื่อวานนะ ประมาณเช้าเช้า ตั๋วยังว่างอยู่เลยพอไปปุ๊บ อือหือ เต็มเกือบทุกที่ในโรงอะโรงใหญ่ที่น่าจะประมาณเท่าไหร่ร้อยกว่าที่นั่งอะก็คือเกือบเต็ม ก็ตอนก่อนเข้าโรงอะเขามีตรวจด้วยว่าเราอะฉีดวัคซีนอะไรเงี้ย ซึ่งกีตาร์ไม่รู้มาก่อนเลยนะไปแบบไปเออเออไปคิดว่าเพราะว่าเมื่อก่อนมันมีแบบว่าให้นั่งห่างกันไงเราก็จะมีเก้าอี้แบบ ห้ามนั่งใช่ไหมกันแบบว่าเนี้ยเขาเปลี่ยนใหม่ก็คือที่นั่งได้นั่งข้างกันได้ปกติ แต่ว่าต้องฉีดวัคซีน <laughs> ถึงจะให้เข้า แล้วก็ต้องเอาบัตรประชาชนไปด้วย เขาก็จะดูว่าเออเขาจะสแกน คิว อาร์ code ไอ้ที่เราฉีดวัคซีน แล้วก็ดูว่าชื่อเดียวกันไหม ก็ต้องมีแบบใบรับรองฉีดวัคซีน แล้วก็บัตรประชาชนนะคะ เข้าไปดูดีนะทุกคนเอาบัตรประชาชนไป นี่สี่คนไปนี่ไม่มีใครรู้เรื่องอะไรเลยว่าเขาแบบว่าตรวจอะไรบ้าง นานละที่ไม่ได้ไปตั้งแต่นู่น Conjuring The Devil Made Me Do It เออ ก็ประมาณซัมเมอร์ห้าหกเดือนที่แล้ว ก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปโรงหนังอีกเลยเนาะ คนก็ไปดูเยอะเหมือนกัน Spider-Man สุดยอด ก็รอดูว่าจะมีเรื่องไหนที่แบบสนุกสนุกเข้าไปอีกเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้เนาะ <laughs> ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเท่าไหร่ วันนี้ทำโตเกียวกันนะจ๊ะ ขนมโตเกียวของเรา อันดับแรกเราก็จะใส่เนย รอกระทะร้อนก่อนแป๊บนึง เหมือนกระทะยังไม่ร้อนนะ <laughs> หรือว่าเราใช้กระทะเล็กไปไหม ไข่ลงไป อันนี้เป็นพริกเผา พริกไทยนิดนึง อุ้ย อุ้ย เสียดายอะไม่มีไส้กรอก ตึดึง ทำอีกอันนึง อันนี้เป็นไข่ไก่เนาะแบ่งแบ่งใส่เอา ก็ ทาพริกไทย เอ้ย พริกเผา แล้วก็อะไรหมู หมูสับออกไป นี้ก็จะเป็นวันปีใหม่แล้ว ซึ่งวันปีใหม่อ่ะ เราทำงาน เรียบร้อย นี่ทุกคนหน้าตาคือแบบ มันค่อยหน้าตาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่ารสชาติก็โอเค ฮัลโหล สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน ค่ำคืนแห่งวันปีใหม่ของเราก็คือทำงาน ตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านเนาะ ก็คงจะแบบ นอน เคาน์ดาวน์อยู่บ้านหลับ พรุ่งนี้วันที่หนึ่งมกราคมสองพัน ยี่สิบสองก็ทำงานต่อ อืม รถบัสเต็ม <laughs>
สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน ปีนี้ก็อยู่กับ น้องเหมียว อืม อืมมายุยา มายุยา Happy New Year ปีนี้เงียบเหงาอยู่บ้านกับแมวสองตัว <laughs> คนอื่นเขาไปปาร์ตี้กัน แม่ก็ไปปาร์ตี้กับเพื่อน ป๊าก็ไปปาร์ตี้กับเพื่อนแพนด้าก็ไปปาร์ตี้กับเพื่อน น้องไอน้องออย ทุกคนก็วันนี้เป็นวันเกิดแม่น้องไอน้องออยด้วย เขาก็ไปปาร์ตี้กับครอบครัวเขาที่สต็อกโฮล์มส่วนเราทำงานเสร็จ หิวข้าวมากตอนนี้ แล้วก็กลับมาเหงาหงอยอยู่บ้านกับแมวสองตัว ก็ปีเนี้ยสองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ดีหน่อยที่แบบว่าช่วงซัมเมอร์ก็ยังพอได้ออกไปไหนบ้าง ไม่งั้นก็แบบ เออ ไม่มีอะไรเลยจริงๆ ซึ่ง มันทำให้เรารู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมาก ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ผ่านไปแบบเหมือนแบบแป๊บเดียวอ่ะ คือแบบ อ้าว ปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว อะไรอย่างเงี้ย คือเวลามันผ่านไปเร็วมาก ปีหน้าก็ <laughs> อายุคือแบบเวลาเปลี่ยนปีอะจะคิดเรื่องอายุก่อนเลยอันดับแรกว่าเราอะแก่ขึ้น แต่เราอะยังไม่แบบยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันยังไม่มีอะไรแบบว่า ความพัฒนามันแบบคือเวลามันเดินไปเร็วอะทำให้เราไม่มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตอะนึกออกปะเราอะต้องเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอะคือตามอยากโตเลยเอาจริงๆอยากแบบเรียนหนังสืออะเรียนหนังสือจบก็คือจบเลยอะไรหยุดอายุไว้ที่ยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ายิ่งเราอะโตขึ้นเราก็ต้องมีความรับผิดชอบมีสิ่งที่ต้องทำหลายอย่างเออแล้วมันก็มีความเครียดเนาะปัญหาก็เข้ามาไม่หยุดไม่หย่อนทุกคนย่อมมีปัญหาเข้ามาในชีวิตเรื่อยๆแล้วเราก็ต้องแก้ไปเรื่อยๆซึ่งอายุยิ่งเยอะปัญหาก็ยิ่งเยอะ <laughs> ดีหน่อยที่เราไม่มีปัญหาเรื่องความรัก <laughs> ความคาดหวังในปี สองพันยี่สิบสอง ก็คืออยากให้โคโรนาเนี่ยมันดีขึ้น ให้แบบใช้ชีวิตได้แบบว่า เอ่อ เป็นปกติ หรือไม่ก็อย่างน้อยก็ให้เดินทางข้ามประเทศได้แบบเรียกอะไรอะ ได้แบบง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องกักตัว แล้วก็อยากให้มีวัคซีน <laughs> โอ้ดูพูดเป็นทางการมาก แล้วก็อยากเรียนต่อ ถ้าเป็นไปได้นะ แล้วก็มารอดูกันว่าปีหน้าจะเป็นยังไง มองไม่เห็นอะโอ้โห อยากออกไปนะแต่แบบหนาวอะ แมวกลัว แมวกลัวเหรอแมว แมวกลัวเหรอ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนโอ้ยอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนมองไม่เห็นนะพี่น้อง มาแล้ว ฝั่งนู้นคือจุดแบบ โอ้ตกใจ น่ากลัว ไอ้ตรงโบสถ์เนี่ยเขาจุดไปแล้วถ่ายไม่ทัน โอ้หนาว โอ้ตกใจ